หากคุณได้ฟังการบรรยายเกี่ยวกับธุรกิจ Atomy และรู้สึกว่า ใช่แล้ว ถึงเวลาที่ผมจะเริ่มต้นอย่างจริงจัง ขั้นตอนแรกที่คุณควรทำคือการกำหนดความฝันและเป้าหมายของคุณอย่างชัดเจน หลายคนเริ่มต้นธุรกิจโดยการแนะนำ Atomy ให้ผู้อื่นขายผลิตภัณฑ์และชวนคนเข้าร่วมทันที แต่นั่นอาจเป็นอันตรายเพราะหากไม่มีเหตุผลและทิศทางที่ชัดเจนภายในตัวคุณเมื่อเผชิญกับการปฏิเสธหรืออุปสรรคคุณอาจยอมแพ้ได้ง่าย การทำงานหนักโดยไม่มีทิศทางจะไม่ยั่งยืน หากคุณไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงทำสิ่งนี้ และคุณกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนคุณอาจล้มลงได้ง่ายเมื่อเผชิญกับความท้าทายเล็กน้อย หากคุณเคยหยุดทำธุรกิจ Atomy มาก่อนลองย้อนกลับไปดูว่าคุณได้กำหนดความฝันและเป้าหมายของคุณอย่างชัดเจนก่อนเริ่มต้นหรือไม่ ดังนั้นสิ่งแรกที่เราควรทำคือ ความฝันที่แท้จริงในชีวิตของผมคืออะไร ผมจะบรรลุความฝันนั้นผ่าน Atomy ได้อย่างไร เขียนและจัดระเบียบสิ่งเหล่านี้อย่างชัดเจน เมื่อคุณกำหนดความฝันและเป้าหมายที่คุณต้องการอย่างแท้จริงอย่างชัดเจนคุณจะมีพลังและความมุ่งมั่นที่จะไปถึงความฝันนั้น พลังนั้นจะเป็นแรงผลักดันให้คุณดำเนินธุรกิจนี้ต่อไป แอนดรูว์ คาร์เนกีมหาเศรษฐีชาวอเมริกันกล่าวว่า หากคุณฝันอย่างชัดเจนคุณจะประสบความสำเร็จ เขาเชื่อว่าหากเขาเกิดในครอบครัวยากจน100 ครั้งเขาก็สามารถร่ำรวยได้ทุกครั้ง เพราะเขารู้สูตรแห่งความสำเร็จ ใน Atomy เราจึงให้คุณเขียนแผนชีวิตในขั้นตอนนี้ สิ่งสำคัญคือ วงล้อชีวิต วงล้อนี้ประกอบด้วย 8 เป้าหมายที่คุณต้องการบรรลุจริง ฮ่าฮ่าภายใต้สี่ด้านที่สมดุล การใช้ชีวิตอย่างดี ความรัก การเรียนรู้ การมีส่วนร่วม คุณจะกำหนดเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวในแต่ละด้าน ตัวอย่างเช่น สุขภาพ ความสัมพันธ์ในครอบครัว อิสรภาพทางการเงิน การพัฒนาตนเอง การพักผ่อนและการท่องเที่ยว ศรัทธาหรือจิตวิญญาณ การมีส่วนร่วมในสังคม ความสัมพันธ์หรือกิจกรรมในชุมชน คุณควรเขียนสิ่งที่คุณต้องการในแต่ละด้านอย่างชัดเจน และกำหนดวันที่คุณต้องการบรรลุเป้าหมายนั้น อย่าเก็บความฝันเหล่านี้ไว้คนเดียว คุณควรประกาศต่อหน้าผู้อื่น เมื่อคุณพูดออกมาความฝันของคุณจะชัดเจนขึ้น และจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทีมของคุณ ตอนนี้เราไม่ได้แค่ขายผลิตภัณฑ์หรือพบปะผู้คน แต่เราเริ่มต้นการออกแบบชีวิตของเราและทำให้มันเป็นจริง จุดเริ่มต้นคือการกำหนดความฝันและเป้าหมายและเขียนแผนชีวิตของคุณ วันนี้ผมขอให้คุณเขียนแผนชีวิตของคุณให้เสร็จสมบูรณ์ และก่อนเขียนแผนชีวิตของคุณผมขอแนะนำให้คุณฟังการบรรยาย แผนชีวิตของประธานทักฮันจิว ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ขอบคุณครับ